สวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศครับ เมื่อวานได้พูดคุยพี่น้องกับไอ้หอยนะครับนายฮ้อย วิ่งตลาดใหญ่นะครับสามตลาด นะ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้พี่น้องนะแต่ผมก็เอามาประกอบกันกับ ที่ผมเข้าตลาดนำนะครับมา มองว่ามีประโยชน์ผมก็เลยเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาพี่น้อง นะมองว่ามีประโยชน์ นะไอ้หอยก็วุ่นๆอยู่พี่น้องเนี่ยสี่โมงครึ่งนี่ ยังขายงัวอยู่นะครับนะให้ร้อยเลี้ยงสองสามเจ้าพุ่น นะครับนะตลาดแยกกันช่างเมื่อวาน นะ เนี่ยผมก็เลยบ่ได้ถ่ายนะครับบ่ได้ถ่ายตอนพูดคุย นะครับ มาให้พี่น้องเบิ่งแต่ผมก็เอามาทำเป็นคลิปนะครับมองว่ามีประโยชน์นะครับ นะ ว่างัว ลอยนี่นะครับขาดตลาดพี่น้องราคา เพิ่นใส่คำแรกเลยคือว่าราคาพุ่งเลยนะครับ นะ งัวโค้งเนี่ย คำแรกที่เพิ่นใส่คือราคาพุ่งเลย นะครับแต่ก็ เป็นราคาขยับล่ะครับบ่ได้บ่ได้พุ่งราคาขยับนะเพราะว่างัวโค้งมันก็มีราคาเนื้ออยู่นะครับนะ ราคาเนื้อใส่เข้ามายังว่าคุ้มคุ้มไว้อยู่นะครับนะ ประเภทงัวโค้งเพราะว่าต้องเอาไปขุนดี ก็สิ มันสิบ่แพงแห้งหรอกพี่น้องเพราะว่าต้องเอาไปขุนนะครับต้องเอาไปลงทุนครับนะ อ่าไอ้หอยนี่เราสิเป็น อ่านายฮ้อยนะครับที่วิ่งวนนะครับสามตลาดใหญ่พี่น้อง อ่าวันพฤหัสวันศุกร์นี่เขาส้มป่อยน้อยนะครับ อ่าซื้อจากส้มป่อยน้อยมาขาย อ่าแยกกันช่างนะครับกันทะลักวันเสาร์นะครับแล้วก็เอาเข้าขาย วันอาทิตย์อำเภอวารินชำราบนะครับนะตามตลาดใหญ่ นะถ้าขายบ่หมดก็เอาออกพี่น้องเอาออกวันจันทร์ นะครับ หางัวบ่ได้เลยพี่น้องสองตลาดใหญ่ครับศรีสะเกษครับกว่า สายพันธุ์อื่นนะครับ นะส่วนงัวอ้วนนี่ เขาก็ยังซื้อราคาเนื้อคือเก่านะครับนะเวียดนามกัมพูชายังซื้อราคาเนื้อคือเก่านะครับ งัวโค้งนะครับ ส่วนสูงก็อยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับนะ ร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบนี่เป็นสิงัวงัวงัวกลางๆบ่แม่นงัวโค้งอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าถึงร้อย ห้าสิบพุ่นล่ะครับนะ งัวโค้ง หมื่นกว่าบาทพี่น้องหมื่นกว่าบาทนะ เขาเอาไปขุนนะครับนะเขาเอาไปขุน มีฟาร์มขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ เขามาซื้อไปขุนนะครับแม้กระทั่งร้อยเลี้ยงนะครับร้อยเลี้ยง นะครับขุนนะครับ เจ้าละห้าสิบตัวร้อยตัวสองร้อยตัวก็มีนะครับนะ นี่งัวโค้งนะครับ เขาไปขุนพี่น้องเพราะว่างัวอ้วนนี่เริ่ม ในตลาดนี่เริ่มน้อยมากแล้วนะครับนะอ้วนจริงๆนะครับประเภทอ้วนจริงๆเท่าที่ผมเห็นอยู่ส้มป่อยนี่อ้วนจริงๆนี่มีอยู่ บ่เยอะได้พี่น้องนะประมาณสิบ อ่าสิบถึงยี่สิบก็ได้นะ สิบถึงยี่สิบก็ได้ วันพฤหัสวันศุกร์นะครับ แล้วก็มาแยกกันชั่งนี่บ่เห็นงัว ขุนเลยเด้อพี่น้อง งัวขุนงัวอ้วนหมู่นี่ นะครับงัวหมันหมู่นี่ ภาคหลังนี่เวียดนาม กัมพูชาสิได้งัวงัวผอมเพิ่มไปนำครับนะ บ่อ้วนแห้งมันเถอะนะเป็นงัวที่เอาไปขุนได้อีกนะครับนะ งัวที่ผู้ขุนพร้อมใช้งานแล้ว เริ่มเริ่มหน่อยแล้วครับเขาในตลาดนะ เขาก็เลย ซื้อวัวโครงไปขุนไว้ นะครับไปขุนเพื่อขายเป็นงัว เนื้อนะครับนะ นี่ ไปขุนเพื่อขายเป็นงัวเนื้อ เพราะว่ากัมพูชานะครับมาเลเซียเอ้ยขออภัยครับเวียดนามเนี่ย <coughs> ขออภัยครับ เขามาซื้อ สี่ห้าเดือนเลยเด้พี่น้องนับตั้งแต่ถือระงับมาเนี่ยอืมสี่ห้าเดือนงัวอ้วนก็เริ่ม ลดหน่อยถอยลงนะครับนะ คนเขาก็ ไม่ถึงกับว่าใช่เขาว่าคาดการณ์นะพี่น้อง ก็คือเวลา งัวอ้วนมันออกไปหลายๆสิเขาก็ต้องหางัวเขาคุ้นไว้ขายนะครับมันก็เป็นเรื่อง อ่าธรรมดานะครับนะ พองัวอ้วนออกไปหลายเขาก็ต้องหางัว โค้งงัวจอยขุนไว้นะครับนะ แม้กระทั่งในห้างภาคกลางเนี่ยเขามาซื้อหลายกันนะครับมาสองนัดแหละ มาหางัวโค้งเนี่ย เอาทั้งสิบล้อเอาทั้งลูกมันพ่วงมันมานะครับ มันใส่ได้กับว่าห้าสิบตัวนะครับ นะใส่ได้ห้าสิบตัวแต่ได้งัวแค่สิบกว่าตัวนี่ครับขาดตลาดมาสองอาทิตย์เลยนะครับงัวโค้งเนี่ย ในงัวสิบกว่าตัวเองนะครับ ประเภทร้อยสี่สิบห้านะครับนะเป็นงัวลูกกระทบแน่นอน งัวหูถึงปากนะครับ เกือบถึงปากก็มีนะครับ นะ เนี่ย ย้ำอีกที่นะครับอ้ายแล้วว่าราคา ขยับขึ้นนะครับแต่คำแรกที่เราใส่คือราคาพุ่งนะครับนะ ส่วนงัวอ้วนก็ยังซื้อราคาเนื้อเหมือนเดิมนะครับ งัวอ้วนยังซื้อราคาเนื้อเหมือนเดิม นะ หาพี่น้อง ลองเอาเข้าตลาดเบิ่งบ่เชื่อที่เป็นในห้อยนะครับนะ ว่างัวโค้งสิมีราคาที่ได้ขายบ่นะครับ ผมก็บ่ได้ถ่าย <coughs> ขออภัยครับผมก็บ่ได้ถ่ายคลิปอ่าเวลาพูดคุยกับอ้ายแล้วไว้นะครับนะ อีกอย่างนึงอ้ายแล้วบ่ค่อย อ่าจะออกสื่อปานใดนะครับนะแล้วบ่ค่อยอยากออกออกสื่อปานใด นะ แต่ข้อมูลก็ได้เชื่อถือได้นะครับอืม เพราะว่าผมก็เบิ่งเบิ่งคนคือกันครับเวลาพูดคุย นะเบิ่งคนคือกันว่าผู้ใด อ่า พูดจริงบ่จริงผมก็เอา ที่ผมเข้าตลาดแล้วมามาประกอบนำพี่น้องอ่ามาประกอบนำ อ่าผมก็พ้องห่วงแต่นัดที่แล้วล่ะครับ เพราะว่างัวโค้งนี่ เอาทั้งลูกทั้งพวงมา ใส่ได้ห้าสิบตัวได้งัวสิบกว่าตัวนี่ผมก็รู้แล้วว่างัวมันขาดนะครับนะ งัวโค้งเนี่ย คนซื้อขุนไว้ ถ้าขายให้นายฮ้อยเอามานะครับนายฮ้อยก็ไปเอาอยู่ฟาร์มอยู่นะครับ นะมาขายตลาดให้เวียดนามให้ อ่ากัมพูชานะครับ อ่าพี่น้องนะ แล้วนี่ก็มาพูดคุยนะครับนะ งัวที่ราคาขยับ นะครับเป็นงัวโค้งพี่น้อง งัวโค้ง น้องเอาเขามาได้ครับสมปอยหน่อยวันพฤหัสวันศุกร์นะครับ แล้วก็งัว อ้วนนี่ก็ยังซื้อเท่าเดิมอยู่นะครับนะงัวอ้วนยังซื้อเท่าเดิม เหตุการณ์วัน พฤหัสวันศุกร์วันเสาร์นะครับนะ ส่วนร้อยเลี้ยงก็ยังซื้อ ต่ำหมื่นนะครับนะต่ำหมื่น งัวสาว หกเจ็ดพันนะครับงัว ผู้หกเจ็ดพันนะครับร้อยเลี้ยงก็ยังซื้อ ต่ำหมื่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี สาวหมื่นกว่าก็มีมีอยู่ครับ อย่างมาจากอำเภอน้ำขุ่นนี่ก็ได้สี่ตัวนะครับนะ นะสาวหมื่นกว่าแยกลูกหมื่นกว่านะครับนะ มาจากตำบลสร้างเม็กนะครับกันทรากาได้ สาวหมื่นกว่านะครับสองตัวนะครับเนี่ย ก็มี แล้วเลี้ยงซื้อประมาณนี้อยู่ครับไปก่อน ครับส่วนฟาร์มนี่ มีซื้องัวโค้งนะครับขุนขุนในขาย เวียดนามกัมพูชานะครับนะ อ่ะคลิปแรกผมก็สิลงประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่เขามารับชมครับ นะมีข้อมูลดีๆก็ พูดคุยกับแจ้งนะครับนะ สวัสดีครับ